สวัสดีครับ
ได้ยังครับ
วันนี้น้องท็อปจะเล่นอะไรครับ เล่นลูกโป่งสีอะไรครับ สีน้ำเงินเหรอครับ
ไม่ได้เล่นจับ เล่นอะไรเล่นเลี้ยว
โอ้เล่นสไลเดอร์ลงมาเหรอครับ ไหนน้องพอใจเล่นให้ดูหน่อยค่ะ
เล่นแบบนี้เลย เล่นแบบนี้เลย
อย่ากวน ไม่กวนกันนะคะ เล่นดีๆค่ะ เอาท็อปให้น้องเล่นด้วยของน้องพอใจเอาสีอะไรครับ สีชมพูใช่ไหมคะ ลูกโป่งค่ะ เล่นยังไงน้องพอใจเล่นให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เล่นยังไง น้องพอใจชอบไหมคะ ชอบอยู่เหรอคะ ลูกโป่งนี้ลูกใหญ่กว่าคนเลยใช่ไหมคะ โอ้ คนละอันค่ะ คนละอันค่ะ อ่ะกลิ้งลงมาเร็วไอ้ท็อป ท็อปเอาลูกโป่งกลิ้งลงมาเร็ว
เล่น เล่น อ่ะ โอ้ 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 อ่ะ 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 จริงเหรอ เออ จะมาใจไป เอาจะมาใจไปเลย
เอาอย่าแย่งน้องค่ะอย่าแย่งน้องของพี่ท็อปก็มี เอากิ่งมากกิ่งลงมา
เรียนนะก่อนนะ ก่อนนะ โอ้ตัวไหนอ่ะ ยังไงไปก่อน เฮ้ยผมไปก่อน เห็นว่า
เตะมาเลยค่ะเตะมาเลยโว้ เตะมาเลยค่ะเตะมาเลย
เอาลูกขึ้นเรียนดี
เตะ เตะมาเลยค่ะพี่ท็อปโอ้น้องพอใจเก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลยตบมือหน่อยค่ะ น้องพอใจจะเตะให้เพื่อนๆดูนะคะ อู้ มาแล้วค่ะ <laughs> แล้วค่ะ <laughs> ไอ้ท็อปเตะมาให้ไม่ไกลแล้วไม่ไกลเตะไปให้ ท็อปเตะมาเร็ว โอ้ <laughs> ไม่ไกลเตะขึ้นแม่โอ้ย เตะมาอีกเตะมาหาแม่ไก่อีก เตะมาพี่อีกไอ้ท็อป จู อู้ขึ้นสูงเลยนะ เตะมาอีกเตะมาอีก เอาแม่จะเตะไปหา น้องพอใจดีกัน โอ้ไปแล้วไปแล้วไกลแล้ว ให้แม่ไก่เตะขึ้นไปให้ เอาไม่
ไม่อยากมึงเปลี่ยนหรอก ฮะ เรื่อง
เอาเตะมาเตะมาเตะมาทางพี่อย่าโยนไปทางพูนลูกมันเปื้อน เออ แม่ไก่โยนขึ้นไปให้ <laughs> เอาโยนมาทางพี่เร็วโยนดีๆอย่าโยนไปไกลแห้ง โอ้
พี่เรานอนเดี๋ยวไปเอาให้
ดีกดีกดีแม่ไก่จะเตะขึ้นไปให้แล้วเด้นี่
ไปรับอ่ะ
ตู้ <laughs> รับประตูแล้วใช่ไหมครับ <laughs> นักฟุตบอลรับประตูใช่ไหมครับรอรับอีกนะครับ เออ <laughs> อะเก็บนิ้วเตี๋ยมันถึกนิ้วติลูก โอ้ แม่ไก่เตะขึ้นไปให้อีกนะครับโอ้รับได้ไหมครับ
ไม่ได้
<laughs> น้องพอใจเตะเร็ว เตะขึ้นไปให้ท็อปเร็ว
ใจหาย
ไอ้ท็อปเตะไอ้ท็อปจะเตะขึ้นไปนะครับ เตะขึ้นไปเลยครับ โอ้เตะไม่ขึ้นเลยครับ <laughs> หนึ่งสองสามโอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร โอ้ขึ้นแล้วเหรอคะ น้องพอใจเตะขึ้นแล้ว ไอ้ท็อปเตะเร็ว เตะดีๆ หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ ไม่ขึ้นเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เตะใหม่เตะใหม่ครับ เตะใหม่เตะแรง นะครับเตะแรงเลยหนึ่งสองสาม ว้าว เตะขึ้นไหม เออไอ้ท็อปเตะขึ้นแล้วเร็ว เตะขึ้นแล้วโอ้ไม่ขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> น้องพอใจเตะขึ้นไหม น้องพอใจโยนขึ้นเลยเออ เข้าประตูแล้ว <laughs> ท็อปเตะโอ้ยท็อปโยนขึ้นเข้าประตูแล้วครับ
น้ำไม่ต้องโน่นน้ำแหม
จ้า
น้ำเสร็จน้ำ
มันถึงน้องนะลูกระวังนะ มันจะแตกเนี่ยน่ะ แห้งๆมันจะแตก
เดี๋ยวเตะนะ
เออหายน้องหายน้องหายน้องสีชมพู โอ้ไอชอบเตะขึ้นไปให้แล้วครับ เอาไปเอา ให้ไม่ใกล้เตะขึ้นมาฮะ โอ้
ไปแล้วจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องท็อปด้วยนะครับ
บ๊ายบาย